สวัสดีครับนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอ่าของลับตานะครับผมนะคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาครับนะ ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ กับราศีตุลครับมาเรื่องราวอย่างไรครับ มาล่างกันไปเลยทีเดียว นะครับ มาความรัก <laughs> มันถึงแบบป้นนะครับเนาะมันถึงอยู่ด้วยกันเนาะดูดวงเนาะมันอยู่เนี่ยนะความฮัก การงานครับ แล้วก็การเงินที่จะวิ่งเข้ามา แล้วก็รวมไปถึง อ่า อะไรอย่างก็โชคลาภนะครับ แล้วก็ข้อควรระวังกันแล้วกันนะครับผมมา เรื่องแรกนะครับ ผมขอคุยถึงเรื่องคนโสดครับ คนโสดครับ ถ้าใครโสดอยู่บอกได้เลยว่าช่วงนี้กำลังมีเสน่ห์กำลังกำลังมีคนที่จะจับตาจ้องมองดู โอ้ยพี่ผมโสดมานานละ แล้วรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ได้มองเรานะครับ อาจจะรู้สึกว่าเราอาจจะเป็นคนที่ขี้เลหรือว่าคนที่แบบผิวพรรณภายนอกนี่ดูบัดดีเลยนะบะล่อมางามนะครับ แต่ใครจะรู้ว่าก็จะมีคนที่ยังพยายามได้แบบ ไม่ได้มองจุดๆนั้น เล็งเราอยู่ชอบในการกระทำเราอยู่ชอบความจริงใจกับเราอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เอาตรงๆเนาะ อยู่สมมติยกตัวอย่างนะครับ ผมไม่ได้ว่าอย่างอันอีก็คือถ้ารู้สึกว่าเราหน้าตาบ่ค่อยดีแล้ว แต่มันสามารถปรับเปลี่ยนบุคลิกได้นี่ครับ อ่ายุคปัจจุบันบัดเดี๋ยวนี้นะ ปรับเปลี่ยนบุคลิกได้นะแต่งเสริมแต่งสวยยังไงก็ได้ ยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ดังนั้นครับ อันดับแรกที่ผมจะแนะนำก็คือเราเรามีความดีของเรา เรามีเขาเรียกตัวตนของเราที่แท้จริง ลองปรับเปลี่ยนตัวเองดูสักนิดหนึ่งนะ ถ้าคิดว่าถ้าเราแบบโสโครกซกมกอะไรเงี้ยลองเปลี่ยนให้มันดูดีขึ้น มันก็แก้ได้ครับ คนก็จะเข้ามาหา ใช่ไม่ใช่ว่าบางคนแม่งพี่ผมไม่รอเลยเป็นแม่งขอโทษนะนั่งหน้ามึงเหี้ยมากนะฮะ แต่พฤติกรรมมันโคตรน่ารักเลยน้องคนนี้ แล้วลองเปลี่ยนดูสิครับ ลองเปลี่ยน ลองทำให้คุณที่สะอาดขึ้น ลองแต่งเนื้อแต่งตัวสะอาดขึ้น นะ แต่งตัวใหม่ขึ้น เอ่อทำตัวให้สะอาดขึ้นนะ มีเออ มันก็มีเสน่ห์ตัดผมตัดเผ้าตุทำให้มันดูดี มันก็ต้องมีคนเข้ามาในชีวิตสิครับนะ แต่ถ้าถ้าวันไหนพี่ผมโสดอยู่แบบหน้าเหี้ยฟันก็บ่แปรงน้ำก็บ่อาบไอ้ควายเอ้ยนะ ไปเลยนะ มึงบ่ต้องเอาเมียเลยยุคนี้นะอู้แล้วขึ้นครับอู้แล้วขึ้น อันนี้คือการแนะนำนะฮะลองเปลี่ยนตัวเองดูครับนะ อย่างที่ผมบอกไปมันแก้กันได้ครับ ยุคนี้นะ คนหน้าเหี้ยๆขนาดเลยครับไปทำศัลยกรรม มันก็ยังสวยขึ้นมาได้ มันก็ยังหล่อขึ้นมาได้นะ อันดับแรกถ้าเราไม่ได้ไปทำศัลยกรรมขนาดนั้นนะครับ เปลี่ยนตัวเองก่อนครับ เปลี่ยน เปลี่ยนคำว่าเปลี่ยน mindset เราก่อนนะ เปลี่ยนวิถีชีวิต เปลี่ยน อ่า เขาเรียกว่าอย่าง การที่เราแก้ซกมกอ่ะ เออ แก้คำว่าโอยไปเหียก่อนนะ ประมาณนั้นนะครับผมมา มีเข้ามานะ ทั้งชายทั้งหญิงครับนะ ถือว่าเป็นไปได้ ส่วนเรื่องจีบติดบ่ติดหรือยังไงอยู่ตัวที่ท่านเองก็แล้วกัน แต่มีโอกาสที่จะเข้ามาในเดือนนี้นะครับผม รวมไปถึงคนที่กำลังอกหัก นะ บอกเลยครับว่าคนที่กำลังอกหัก บอกเลยว่าดี <laughs> ดีอย่างไร ดีที่คุณจะเจอโอกาสที่ดีครับ ดีที่คุณได้ทำโอกาสดีที่คุณได้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น ดีที่รู้ตัวก่อน แก้ไขก่อนครับ ดีกว่าเราไปมัว ใช้ผมใช้คำว่าอะไรครับชีวิตพังอ่ะ อืม กับคนเก่าๆ คนแบบ แบบนั้นน่ะนะ แล้วจะไปทนอยู่กับมันยิ่งหยังนะครับ อันนี้ต้องขอบอกเลยว่า เออนะ ทนอยู่ทำไมนะ แสดงว่าอันนี้ก็คือแบบเพราะว่ารัก โอ้โห รักมันมีหลายรักก็ได้ เลิกเอาแล้วเอาใหม่ก็ได้ คุณมีคุณค่าในตัวเองนะ ดูนะอย่างที่ผมบอกไปครับ คุณเป็นคนที่งาม คนที่เป็นคนที่ถ้าเป็นผู้หญิงนะ คนที่สวย คนที่แบบมีใครที่อยากจับตาจ้องคุณอยู่ แต่คุณจมปักอยู่กับสิ่งสิ่งนั้น อะไรที่ทำให้คุณได้สิ่งนั้นน่ะ แก้ไขตรงนั้นซะนะ ถ้ากำลังคาซังอยู่ คุณตัดสินใจเลือกเลือกสักทางหนึ่ง แล้วคุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย จริงว่ะ คุณมีคุณค่าในตัวครับ คุณเจ้าของราศีนี่นะ มีคุณค่าในตัว มีพลังอำนาจ มีไอ้อย่างที่จะบันดาลทำให้ตัวเองได้ดูดีขึ้นกว่าเดิมที่อยู่ยังแบบเดิม และความมั่นคงก็จะดีกว่าเดิมครับ ถ้าคุณยังเจอปัญหาแบบนี้ ซ้ำๆซากๆ คุณไม่ยอมเลิก มันก็เจอซ้ำๆซากๆแบบนั้นครับ จงขอบคุณคำว่าโสดนะครับผม จงขอบคุณคำว่าอกหักในเดือนนี้อ่ะ ลืมตาให้เร็วขึ้น แล้วคุณจะเจอสิ่งที่ดีครับนะประมาณนี้ครับ ส่วนอ่า เขาเรียกว่ามนุษย์แฟน มนุษย์แฟนที่อยู่ด้วยกันนะมาสักพักหนึ่งหรือว่ากำลังคบกันนุ่งนิ่งนุ่งนางกันในตอนนี้นะบอกเลยว่าตรงนี้ชอบสิ่งสวยๆงามๆผู้ชายก็เริ่มแต่งเนื้อแต่งตัวทำให้บุคลิกตัวเองได้ดีขึ้น อีกฝ่ายหนึ่งถ้าเป็นผู้หญิง ผู้หญิงก็รู้สึกว่าการแต่งเนื้อแต่งตัวควบคุมความอ้วนออกกำลังกาย ดูแลตัวเอง โอ้ถือว่าเป็นไปด้วยดีครับ และอีกฝ่ายหนึ่งจะค่อนข้างที่จะเข้ามาหึงหวงเราด้วยนะ เพราะว่าเราดูดีขึ้น อยากจะเข้ามาใกล้เรามากขึ้น เพราะว่าอย่างถ้าเราดูดีขึ้น มีพลังงานดึงดูดของคนราศีนี่นะ กับมนุษย์แฟน มันมีแรงดึงดูดถ้าเราเปลี่ยนตัวเอง แต่ถ้าอย่างเดิมตื่นก่อซ้าย ฟันก็ว่าแป้ง อาบน้ำมีกลิ่นตัว เสื้อผ้าเสื้อเก่า โอ้โห เสื้อเก่าเอาขว้างเลยฮะ ถ้ามันใส่แบบเสื้อคอย้วยแล้วขาดแล้วมีรู โอ้โห อู้สึงสภาพแล้วแบบ ขอโทษขอใจคำสุดนะ ไอ้ควายเอ้ยมึงเอาขว้างเด้อนะครับนะ ชีวิตจะได้ดีขึ้นนะ หาอย่างที่มันใหม่ๆทำให้ตัวเองสะอาดขึ้นครับนะ นั้นๆก็มนุษย์แฟนก็จะได้รักเรานะ จริงๆนะ มันเรื่องง่ายๆเลยนะ วิทยาศาสตร์เลยนะครับ ประมาณนี้ รวมไปถึงสามีภรรยาที่อยู่ด้วยกันครับ ในตอนนี้ก็บอกเลยว่าความ มั่นคงของครอบครัวก็เป็นสิ่งที่ดีขึ้น อย่างบอกครับ ช่วงนี้ถ้าคุณแต่งตัวดีหรือว่าอยากรู้สึกดูดีขึ้นนะครับ โอ- โอกาสหน้าที่การงานมันก็จะเข้ามา ความรักใคร่ ความรักจากสามี ความรักจากภรรยาที่มีต่อคุณมันก็จะดีขึ้น มันสะอาด มันน่าเข้าใกล้ มันน่าหอมแก้ม มันน่าที่จะไปมนุษยสัมพันธ์กันใช่ครับ อันนี้ก็คือข้อดี ดังนั้นถ้าจิตใจเราดีแล้วนะครับ การทำงานต่อไปมันก็ดีตาม ครอบครัวก็ดีตาม ใช่ครับ แก้ไขด้วยตัวท่านเองนะ ประมาณนี้นะครับผม มา อีกอันหนึ่งครับ มา เรื่องหน้าที่การงานครับมาโอ้โหนะถือว่าเป็นจังหวะดีเลยทีเดียวนะเมื่อใดคุณได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะหน้าที่การงานก็ดีนะเปลี่ยนแปลงในความรักนะมันก็มาดีขึ้นครับหน้าที่การงานก็บอกเลยว่าช่วงนี้คุณจะเจอกับการที่เราได้ร่วมมือกับใครสักคนหนึ่ง ร่วมมือกับองค์กรอื่นร่วมมือกับคณะอื่นร่วมมือกับสาขาอื่นทำผลงานจากชิ้นหนึ่งหรือมาถ้าใครกำลังค้าขายนะครับช่วงนี้คุณจะต้องมีคนมาช่วยเหลือคุณในการค้าขายมีการติดต่อทำธุรกิจมีก่อนมีการติดต่อทำโฆษณาทำให้คุณได้มียอดขายเพิ่มมากขึ้นหรือว่าคุณทำยอดขึ้นจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาขอเป็นหุ้นส่วน ขอช่วยเป็น brother กันประมาณนี้นะครับแล้วก็โชคลาภพวกนี้ก็จะเข้ามา แต่ถ้าเป็นทำงาน พนักงานประจำเป็นข้าราชการทั่วไปก็จะมีคนเข้ามา จากสาขาอื่นเข้ามาขอความช่วยเหลือมีคนอื่นที่เข้ามาชวนคุณไปทำนู่นทำนี่ครับมันจะมีแบบอย่างใหม่ๆที่เข้ามาหาคุณในตอนนี้นะจะเป็นจังหวะที่แบบว่าเออขอความช่วยเหลือขอความร่วมมืออย่างประมาณนี้นะครับถือว่าถ้าคุณได้มันก็เป็นคอนแทคที่ดีแล้วก็ขยายโอกาสในการค้าขายโอขยายโอกาสในในผลประโยชน์ของคุณมากขึ้นนะผมอู้ได้รวมๆนะแต่จะเจาะเป็นอาชีพไปมันควรจะเยอะนะครับนะแล้วก็บอกเลยว่าสิ่งที่ ประสบความสำเร็จอยู่มันก็รอคุณอยู่ครับในเมื่อสองหัวมันก็ยังดีกว่าหัวเดียวนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นไปได้สวยครับถ้าใครเริ่มทำธุรกิจที่มีคู่คู่ช่วยคู่ขากัน มีกู้นะมีกู้ไปด้วยกันอ่ะอ่าเขาเรียกว่าอย่าง มีเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนร่วมทางธุรธุรกิจตัวมันก็ดีครับนะไม่ใช่ว่าเราจะเหนื่อยคนเดียวเนาะก็ยังมีหุ้นส่วนอย่างช่วยกันไปถือว่าการทำงานได้ดีครับถ้าใครหางานใหม่อยู่นะครับก็ถือว่ารอรอในตอนนี้มีส่วนที่จะได้ครับแล้วก็อาจจะเป็นการที่เพื่อนแนะนำงานใหม่ให้อ่าอันนี้ก็จะมีเข้ามานะเข้ามาทักทายคุณในเดือนนี้ก็แล้วกันนะครับผมอ่า มา เรื่องงานก็ม่วนละความรักก็ดีแล้วเมื่อเราเปลี่ยนแปลงไปนะครับการเงินจะดีตามก็นะครับการการเงินนะครับบอกเลยว่าช่วงเงินในตอนนี้เกือบจะดีแล้วครับ ระวังเสียเงินเมื่อค่ำเมื่อคืนเมื่อใดออกบ้านออกจองกันนะรถลาขับรถขับลากินเหล้ากินยาก็ระวังไว้นะครับระวังก็กินกินเหล้านักหน้าใหญ่จ่ายคือเปิ้ลหมดนะระวังตัวนะครับถ้าเป็น ถ้าภรรยาได้ดูคลิปนี้คุณสามีเกิดราศีนี้ก็เงินเดือนมาก็เรียบริบเงินไว้ก่อนออกบ้านก็เจียดๆไว้สักนิดนึงก่อนที่จะไปได้เก็บไว้นะครับก็สร้างระบบเงินให้ดีเก็บไว้สักนิดนึงก็ยังดีครับเนาะแต่ก็ถ้าจะให้ดีก็ไม่ควรที่จะออกกลางคืนครับไม่ควรที่จะเดินทางกลางคืนไม่ควรที่จะไปเลี้ยงเหล้ากินเหล้ากินยากันกลางคืนมันก็ระวังมันจะเกิดเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นโดยที่คุณมาคาดคิดก็แล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วก็ส่วนเรื่องการเงินครับในช่วงนี้คุณยังมีโอกาสที่จะ ใช้เงินหมุนเวียนไปยังจุดอื่นไปยังอีกจุดหนึ่งอยู่นะหมุนเวียนเงินไปประมาณนี้นะถ้าขายยังแบบพี่ว่าเออเงินบ่พอในช่วงนี้ก็ยังเป็นการยิบยกจากจุดนี้มาหมุนยังจุดนี้อยู่ถือว่าตึงๆครึงๆกันไปในเดือนนี้นะครับนะประมาณนี้ครับมาเรามาดูโชคลาภและการระวังภัยครับว่าจะเกิดขึ้นอย่างไร นะครับ นี่ติ้งนองนิดนึงนะครับน่าก็ระวังภัยไว้ก่อนก่อนที่จะมีโชคลาภเข้ามานะครับอ่า อ่าก็ระวังเรื่องการใช้คำพูดคำจาที่จะว่าให้ลูกน้องเพื่อนพิษมิตรสหายบางครั้งเขามาด้วยดีเขามาพยายามที่จะช่วยเหลือเขาหรือว่าผลประโยชน์อย่างไรคุยกันให้ชัดเจนนะครับไม่ใช่ว่าจะปัดไปเลยจะเสียเพื่อนเสียพ้องกันไปนะครับก็ดูแลกันตัวในเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งเขามาขอความช่วยเหลือนะเราช่วยเหลืออะไรประมาณไหนได้ก็ลองช่วยเหลือกันไปก่อนนะแต่ถ้าถ้าต้องการปฏิเสธลองใช้คำว่าพักชะลอไปก่อนนะดึงเกมอย่างไปก่อนก็พยายามดูเงื่อนไขดีๆถ้ามันบ่ได้จริงๆก็ใช้เหตุผลไปเพราะว่าเราบ่อยากจะให้เสียเพื่อนพ้องนะครับนะบริวารนะประมาณนั้นลูกน้องนะครับประมาณนี้นะ นะแล้วก็โชคลาภที่จะเข้ามาครับก็บอกเลยว่าโชคลาภจะเข้ามาทางเจ้านายหรือว่าผู้ที่มีอิทธิพลผู้ที่มีเลเวลเยอะกว่าเราดังนั้นบ่แปลกเลยที่ว่าราศีนี้จะมีคนที่เข้ามาชักชักจูงทำนั่นทำนี่ด้วยนะอาจจะเป็นเจ้านายคุณก็ได้อาจจะเป็นเจ้านายที่ให้โอกาสอาจจะเป็นเจ้านายที่ชี้ทางนำอาจจะเป็นผู้ใหญ่ผู้โตที่ให้โอกาสเรื่องเงินทองเข้ามาเรื่องดูแลเรื่องมรดกทรัพย์สินอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับถ้าอย่างไรนะโชคลาภคุณขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ผู้โตมรดกตกทอดที่วิ่งเข้ามานะครับประมาณนี้ครับ และนี่ก็คือการพยากรณ์ของ channel ของลับตาครับผมไม่ได้จุไม่ได้งมงายเลยนะเรื่องไหนระวังได้ก็ระวังนะครับนะเรื่องไหนที่แบบเราเดินหน้าทำได้ก็ดีครับมันจะเกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นแต่ถ้าท่านป้องกันได้มันก็บ่เกิดขึ้นมันก็จะเกิดเรื่องราวดีๆสำหรับท่านในเดือนนี้ก็แล้วกันนะครับ <laughs> ประมาณนี้ครับและนี่ก็คือการพยากรณ์ของ channel ของลับตาครับนะคุณเท่านั้นที่เป็นคนดำเนินชีวิตของคุณนะนะนี่แค่การประกอบเท่านั้นนะครับชอบใจกันอย่างไรนะครับกับคลิปนี้นะ ช่วยชมช่วยแชร์กันหน่อยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครเพิ่งมาชมกรุณา subscribe โลโก้กระดาวให้ผมกันนะนี่ก็คือสร้างกำลังใจกับผมด้วยแล้วก็ฝากติดตามเพจนี้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะมีเรื่องราวแบบนี้ทุกๆเดือนทุกๆราศีครับช้าหน่อยแต่มาแน่นอนวันนี้ขอตัวก่อนนะครับผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ